สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากภิกษุณีปาย หรือหมอปลายพรายกระซิบ ทักแรงปีกระต่าย คนมองว่ากระต่ายทอง แต่หลวงพี่มองว่าน่าจะเป็นกระต่ายถูกทอด หรือกระต่ายไฟ สีเขาทองจริง แต่เขาน่ะ ทองแบบอ่อนแอ ทองแบบทรมาน กระต่ายดิ้นรนสู้มากกว่าทุกปี ถึงแม้มีความเป็นไฟ บางคนน่ะโกรธ แต่มีแรงที่พุ่งทะยาน แต่แบบโกรธที่อ่อนแอ แต่ทำอะไรไม่ได้ ปี 2566 จะเป็นกระต่ายที่อ่อนแอ ปี 2566 เป็นปีที่ควรสะสมบุญ ปี 2566 จะเป็นปีที่เกี่ยวกับศาสนาความเชื่อ อะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาจะมาแรงมาก ถ้าจะจับโอกาสให้ได้นะให้จับโอกาสแบบนั้น แต่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เศรษฐกิจนะค่อนข้างแย่ ถามว่าแย่มากไหม กระต่ายโดนทอด ให้ใช้หลักในการแก้เคล็ดว่า เวลาพูดนะพยายามอย่าพูด 2566 ให้ใช้ 2023 กระต่ายนะจะมีความแข็งแรงขึ้น แก้เคล็ดด้วยการใช้ 2023 ความแข็งแรงของความร้อนของไฟและความร้อนของธาตุอะไรทั้งหลายแหล่จะช่วยส่งเสริมทำให้คนที่มีอิทธิพลหรืออยู่ใต้อิทธิพลมีความแข็งแรงมากกว่าเลข 66 66 น่ะจริงๆมองแล้วมีความรักความเป็นเสน่ห์แต่มันอยู่ด้วยความที่ใจอ่อน การยอม การถูกอ่อนข้อ การถูกตัดแขนตัดขาเป็นหลัก ยิ่งมาโดนไฟลวกเป็นหลักแย่เลย แก้เคราะห์ด้วยการบอกว่า เป็นปี 2023 ใช้ปีคศเป็นหลักในการดำเนินชีวิต จะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว แล้วในเรื่องของการทำบุญหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวโยงเกี่ยวกับศาสนา หรือจะต้องแบ่งส่วนให้กับศาสนาแล้วกรวดน้ำเยอะๆ จะช่วยได้ดี เห็นชัดๆเลยว่าศาสนามาแรง ทั้งบวกและลบ ข่าวเกี่ยวกับศาสนาน่ะมาเยอะ และหาเงินจากศาสนาได้เยอะ วิกฤตโควิด -19 การท่องเที่ยวดีอยู่ แต่คนยังติดเยอะอยู่ เปลี่ยนชื่อกลายพันธุ์เยอะ คนก็ยังทนอยู่ได้ คนจะเสียชีวิตจากหัวใจปอดตับเยอะ ไข้ที่ต้องฉีดยาเมื่อไปต่างประเทศ ท่านโยมบอกว่าอยากให้ระวังพาหะจากสิ่งเล็กๆ แมลงเล็กๆ เกี่ยวเชื่อมโยงกับโควิด ดีไม่ดีวันหนึ่งน่ะอาจจะได้ยินว่าโควิดติดได้จากการโดนยุงกัด ความคืบหน้าล่าสุด เปิดคำทำนายหมอลักษณ์ 1 มีนาคม 2566 จับตาดาวย้าย ดวงเมืองพ้นเคราะห์ ดาวยกย้ายครั้งใหญ่ 2566 ดวงเมืองประเทศไทยที่หลายคนมักจะอกสั่นขวัญแขวน เวลาฟังเรื่องของดวงเมืองที่ส่วนใหญ่นั้น ทำนายมักจะไม่ค่อยมีเรื่องดี แต่หมอลักษณ์ราชสีห์ ดูดวงเมืองผ่านรายการไทยรัฐทอล์กพูดแบบนี้ที่เดียว กลับสวนกระแสให้เตรียมตัว เลิกป่วยใจหลังดาวย้าย ครั้งใหญ่ 1 มีนาคมนี้ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด และให้เตรียมเปลี่ยนไปกับอะไรใหม่ๆ และทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับเราปฏิบัตินั่นเอง มฤตยูทับเมืองโควิด return ปี 2566 ดวงประเทศไทยจะดีมากสำหรับคนรู้ เลิกป่วยใจ ฟันธง มันแย่มากี่ปีแล้ว ถ้าแย่ต่อไปคนไทยจะอยู่กันยังไง และไม่ใช่ว่าพูดแค่ว่าดี แต่มันเกิดจากดาวสี่ดวงย้าย ดาวโคจรรอบพระอาทิตย์ เป็นวงกลมถูกต้องไหม ในขณะที่ดาวโคจรในรอบ 84 ปี ดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงเมืองที่อยู่ราศีเมษอยู่ครั้งหนึ่ง 7 ปี และโคจรมาทุก 84 ปี มฤตยูที่ทับดวงโลกและดวงเมืองจะมี 4 คำเกิดขึ้น ตามนิยามของสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรก็คือ 1. Change เปลี่ยนแปลง อย่าติดกับอะไรเก่าๆ เคยมีผลประโยชน์เก่าๆ ต้องเปลี่ยนไปตามยุค เปลี่ยนรูปแบบการค้า เรียนรู้อะไรใหม่ๆ 2. Innovation นวัตกรรมต้องเรียนรู้ เรียนรู้ไม่เป็นนั้นก็หาคนมีความรู้มาช่วยบริหาร 3. Idealist มีความคิดแปลกใหม่ รู้มาก เห็นมาก ฟังมาก ใครเขาทำอะไรกันบ้าง 4. Freedom อิสระเสรี ไม่ใช่จิตยึดติดกับเรื่องนี้ คนเรานั้นต้องเปลี่ยนไปตามเวลาตามอายุ อย่าเป็นเหมือนไดโนเสาร์ที่ตกยุค รอบนี้มฤตยูโคจรทับดวงเมืองปี 2559 จะสิ้นสุดในวันที่ 8 มีนาคม 2566 มฤตยูที่ทับดวงเมือง ดวงโลกจะไปแล้วไปลับไม่กลับมาแล้วจ้า อย่างในช่วงสิ้นปี อาจารย์ลักษณ์จะจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี แต่ปี 2566 อาจารย์ไม่จัดเพราะอาจารย์นั้นกลัวโควิดระบาดในช่วงเชิงประปรายในช่วงรอยต่อของดาวมฤตยูย้อนมา มันจะก่อให้เกิดการระบาดของเชื้อโรคดังนั้นจึงต้องระมัดระวังตัว แต่ย้ำอีกครั้งว่าวันที่ 8 มีนาคม 2566 มฤตยูเข้าไปแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดอาจจะเป็นคนนี้ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ภาพเริ่มชัด นายกคนใหม่ หน้าขาว หน้าตึง จากกรณีภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ ให้สัมภาษณ์รายการคนดังนั่งเคลียร์ช่อง 8 ในประเด็นเปิดดวงประเทศในปี 2566 โดยเผยตอนหนึ่งเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนต่อไปว่าเห็นอะไรก็ขาวไปหมดหน้าขาวหน้าตึงขึ้นด้วย ตอนนี้เป็นคนที่ friendly มากๆชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วเฮ้มีความสุขดีใจ เห็นแต่ภาพนี้ตลอดเลยที่สำคัญน่ะรวยอยู่แล้วซึ่งล่าสุด 21 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวแพทองธารชินวัตร หรืออุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมกับนายเศรษฐาทวีสิน นักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์และเป็นบุคคลที่ปรากฏกระแสข่าวว่าจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนำทีมสสและว่าที่ผู้สมัครสสเพื่อไทยลงพื้นที่เยาวราชเพื่อพูดคุยกับกลุ่มนักธุรกิจที่มูลนิธิเทียนฟ้ารวมถึงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดเล่งเน่ยยี่หรือวัดมังกรพร้อมกับอวยพรวันตรุษจีนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ขอให้สิ่งไม่ดีออกไปขอให้ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่มีความสามารถมาบริหารประเทศ ซึ่งภายหลังปรากฏภาพของนางสาวแพทองธารพร้อมกับนายเศรษฐา ขณะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดเล่งเน่ยยี่ วงเล็บวัดมังกรออกไปทำให้กระแสในโซเชียลแสดงความคิดเห็นหวนนึกถึงคำทำนายของภิกษุณีปลายหรือหมอปลายพรายกระซิบขึ้นมาจับใจพร้อมกับตั้งคำถามว่าหรือนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 อาจจะเป็นคนนี้ซึ่งน่าจะหมายถึงนายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากบุคลิกภาพตรงกับคำทำนายของภิกษุณีปายทั้งหน้าขาวหน้าตึงเป็นคนที่ friendly มากๆชอบยกมือขึ้นสองข้างและเฮ้มีความสุขดีใจที่สำคัญรวยอยู่แล้ว ล้วนค่อนข้างตรงกับคำทำนายซึ่งตรงกับคุณเศรษฐาทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามจะเป็นจริงดั่งคำทำนายหรือไม่อีกไม่นานแล้วศึกเลือกตั้งก็จะได้รู้กัน ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปลายได้ออกมาทำนายไว้ดังนี้ครับ ซึ่งพิธีกรได้สัมภาษณ์ว่า ประเด็นของยานพาหนะสี่ล้อง่วงนอนหรือเปล่า หลับใน แล้วชนคนหรือไม่ หมอปลายตอบว่า น่าจะเป็นล้อที่ใหญ่หรือไม่ล้อก็ไม่ได้อยู่แค่บนถนน หรือมันอาจจะมีการชนแบบเยอะๆใหญ่ๆ 50-60 คันขึ้นไป แต่คิดว่าตัวนี้ เหมือนเกิดแล้ว ไม่แน่ใจในประเทศหรือนอกประเทศ ที่ท่านทำนายน่ะมันไม่น่าจะต้องเกิดขึ้น ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศที่ไหนก็ได้ใช่ไหม ที่ท่านพูดเอาไว้ หมอปลายตอบว่าก็แล้วแต่ที่ท่านยมให้เห็นว่าที่ไหน ส่วนไฟในที่โล่งคืออัคคีภัยใหญ่โต เมื่อไม่นานมานี้เห็นที่ชายแดนประเทศของเรา โรงแรมใหญ่โตมโหฬาร มีไฟไหม้ไปแล้ว ไม่ใช่อันนั้นใช่ไหม หมอปลายกล่าวว่า ยังเหลืออีกสองวงเล็บจะเกิดไฟใหญ่โตมโหฬารอีกเหรอ จะเกิดอีก มีบ้านเราด้วย มีนอกบ้านเราด้วย ส่วนการป้องกันแก้ไขได้ไหม มีหนึ่งจากเหตุจงใจ อีกหนึ่งประเด็นนั้นมาจากภัยธรรมชาติ พวกเรานั้นจะแคล้วคลาดผ่านไปได้ด้วยดีไหม คนไทยปลอดภัยจะแคล้วคลาดผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนระเบิดใต้น้ำ ใครจะทำสงครามใต้น้ำ ข้างบนเขาก็วางระเบิดกัน ข้างล่างยังจะลงไปอีกเหรอ ภิกษุณีปายบอกว่า มาจากข้างบนโยนลงข้างล่าง สะเทือนวงแหวน เป็นเรื่องของภูเขาไฟใต้น้ำไหม หรือเรื่องของอะไร เคยนั่งแกะคำว่าวงแหวน เจอคำว่าวงแหวนไฟ เจอคำว่าการทดลอง ระเบิดนิวเคลียร์ อาจจะไปอยู่แนวนั้น แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรือรบของเราจมไปไหม หมอปลายตอบว่า อันนี้ไม่ขอยุ่ง ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหม ในบ้านเมือง นอกจากเรื่องที่เล่านิทานไปแล้ว หมอปลายตอบว่า ปีหนึ่งมี 365 วัน เราต้องสร้างสิ่งดีขึ้นมา ปีนี้น่ะเป็นปีแห่งบุญกรรม ผลบุญกับผลกรรมจะออกมาให้เห็นในปีนี้ เพราะเรานั้นอยู่ในช่วงของนรกบนดิน เพราะฉะนั้น เรื่องของไฟ เรื่องที่อโคจร เรื่องของการทำทุกอย่างโดยไร้สติ และสิ่งที่เรียกว่าเสพติดจนมึนเมา จะทำให้เกิดเรื่องหนักๆ นี่คือสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นในบ้านของเรา